ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ กับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ custom ตัวเจ้าตัว Razer เนี่ยนะ Razer Blackwidow Ultimate Chroma นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ custom ยังไงให้เจ๋งๆ ให้คีย์บอร์ดคุณแบบมีไฟฟุ้งฟิ้งนะฮะ นี่ไปที่นี่คีย์บอร์ดแล้วมาที่นี่เลยครับ แต่กูจะเห็นว่ามันจะมีให้เลือกเนี่ยเยอะแยะเว็บอะไร Reaper อะไรเยอะแยะนะฮะ ปุ่มนี้จะเป็นการเพิ่มโปรไฟล์นะครับ ของผมมันสร้างมาหลายโปรไฟล์แล้ว อันนี้ผมก็จะมาลองสร้างโปรไฟล์ใหม่ อันนี้เป็นการกดปุ่มเพิ่มโปรไฟล์ใหม่ ลบนะ ส่วนอันนี้เป็นการ Copy Import Export แบบโหลดโปรไฟล์จากเว็บ Razer ของเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ใช้ปุ่มแบบฟังก์ชัน กดปุ่มฟังก์ชันบวก นั้นก็จะมาโผล่โปรไฟล์นี้เนี่ยประมาณนี้นะฮะ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนการ custom นี่ในโหมด ปรับยังไงให้ฟุ้งฟิ้งนะครับ อันดับแรกผมก็อาจจะอธิบายก่อนนะว่า ตัวนี้มันมีอะไรนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด FPS นี่มันก็จะมีให้เลือกแบบปุ๊บ นี่ FPS นี่ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ แบบปิดไฟก่อน ปิดไฟ ปิดไฟ กด delete apply เฮ้ย หายดิเพื่อน หายดิเพื่อน เดี๋ยวนะฮะ โอเค นี่ อันนี้กด delete ไป กด apply ปุ๊บ ไฟหาย นี่ฮะ อธิบายตัวนี้ก่อน อันนี้จะเป็นปุ่ม F เอาเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย นี่ FPS ก็มี WASD R 1 2 3 4 5 MMO นี่ ไว้เล่นพวกเกม MO MOBA ก็มีนะ อันนี้แบบแต่งไฟแบบกด apply นี่ ไฟขึ้น MOBA นี่ .a2 นี่ ปุ่มไรมั่ง บอกหมด LOL ก็มี นี่ อันนี้คือแบบไว้เล่นพวกเกม LOL นะฮะ อ่ะ เราก็จะมาที่โหมด Custom เดี๋ยว อันนี้ผมจะบอกนะ อันนี้คือการแบบว่าเราแบบเพิ่มอะไรตรงไหน เราขอ delete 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 หมด โอเค ตอนนี้คือการสอนนี่ครับ มาที่ นี่เป็นการเปิดปิดนะ apply ปุ๊บหาย เปิดตาปุ๊บ อ่ะ มา อันนี้ก็จะเป็นพวก อก็จะคือไฟทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะลองสีน้ำเงินให้ดู ปึ๊บ นี่สีน้ำเงิน สีเขียว ปึ๊บ เอาออก เอาพวก macro key macro key ก็จะเป็นพวกเนี่ยด้านข้างนี่นะฮะ เอาสีส้ม ปึ๊บ นี่ฮะ อาจจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวอันนึง ขอ delete WASD นี่ WASD สีอะไร สีนี้ปึ๊บ สีชมพู นี่ น้ำ นี่พวกตัวเลข ตัวเลขเอาสีน้ำเงิน ปึ๊บ ตัวเลขก็เป็นสีน้ำเงิน นี่พวก numpad อะไร F1 F2 อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอ delete ก่อน delete ปึ๊บ หายหมด นี่ฮะ เดี๋ยวจะมาอธิบายการตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเสียงแบบกระพืบกระพืบหายใจนะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่สอง สีที่สองคุณจะเอาสีแดง อ่ะ เดี๋ยวรอ อันนี้ก็จะเป็นแบบ long ก็คือยาว medium เนี่ย ช้า กลาง เร็ว ประมาณนั้นแหละ นี่ก็จะเป็นใส่เวลาอะไรพวกนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นนี่ เดี๋ยวผม apply อันนี้แบบ กดปุ๊บปุ๊บ สีเด้งขึ้นมา เดี๋ยวผมลองอนะ ผมอนะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บ นี่ผมก็สีแดงแสง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาทีละปุ่มนะ กด delete apply นี่แล้วครูก็จะมาเลือกตรงนี้ แบบนี่ครูจะเอาปุ่ม W สีแดง apply A แดง S แดง D แดง ไอสัตว์แป๊บนึง นี่แดง ส่วนพวกนี้คุณจะเอาเป็นสีอื่น เอาเป็นสีเหลืองลั่น ผมจะกดให้ดูนะ นี่ W S D สีแดง ปุ่มอื่นไม่ขึ้น ขึ้นแก่ W A S D ตัวเลขนะ ก็จะเป็นแบบสีเหลือง สวยงามเลย ลบ ปึ๊บ โอเค มาดูนี่ดีกว่า Ripple Apply ดี จะเป็นแบบเป็นคลื่น เป็นคลื่นนะ แล้วเราก็เลือกสีได้ อันนี้ก็เป็นสีลุ้ง สีลุ้งก็ปึ๊บปึ๊บ นี่สีลุ้ง อันนี้ก็จะมาปรับแต่งเฉดสีนะ เฉดสี เอาสีเขียว ตรงนี้เอาจุดสีแดงแบบ apply กดดู นี่ นี่ สวย สวยงาม เอาสองสีก็ได้ สองสีก็จะมาตรงนี้ อันนี้ก็แบบเลือกสี สีชมพู สีเขียว ครูจะกดปุ๊บ มันก็จะแบบ ไกลๆมันจะเป็นสีเขียว เนี่ยเขาปรับได้หมดอะ เอาแบบยังไงอะ ปรับ นี่ ชัดเจน โอเค อันนี้แบบเอาสีเดียวไปเลย สีแดง สีแดง มันก็จะเป็นสีเดียว อันนี้ก็จะเป็นแบบ เราก็ลองเพิ่มสัก 90 ปึ๊บ ปึ๊บ เร็วอะ เร็วอะ 90 นี่คือแบบ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปรับช้าสักหนึ่ง สักหนึ่ง โอเค กด ปึ๊บ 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 นะ เห็นไหม มันจะช้านะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ เคลื่อนที่ช้า ถ้าแบบประมาณก็ 30 30 31 เนี่ย apply ไป เวลากดปุ๊บ มันก็จะแบบ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบทีละ3 มันจะเลื่อนทีละ3นะ แต่เราลองปรับ1ปึ๊บ เนี่ย apply ปึ๊บ เนี่ย มันจะไปทีละ1แถว 1แถว โอเค อันนี้เป็นวินาที ส่วนผมไม่ใช้หรอก มาต่อไปเป็นนี่ อันนี้แบบไม่ค่อยมีอะไรอะ ดูนี่เลย อันนี้จะเป็นแบบ คุณก็เลือกเอาตามเลยแบบ เอาสีน้ำเงินปุ๊บ มันก็จะเป็นน้ำเงินให้ อันนี้คือการแบบสีแบบค้างเลยนะ โอเค เราข้ามไปเลย เพราะมันไม่มีอะไรมาก เอามาที่ wave wave นี่ผมจะมาสอน wave แล้วเลือกแบบ custom สีแบบเอา wave เขียวเหลือง apply มันก็จะเป็นแบบเขียวเหลือง โอเค อันนี้ก็จะเป็นเร็วนะ ปุ๊บ มันก็จะไปเร็ว เอ้ย ไปช้า เออ ไปช้า ไปช้าดูแล้วส่วนผมจะตั้งที่100 อันนี้ถ้ากดตัวนี้นะครับ ตรงโนเนี่ยฮะ มันจะแยกออกด้านกลาง หรือแยกออกตรงกลาง แล้วก็ยังหมุนองศาได้ เราจะเอาองศาอะไร องศาเฉียง นี่ปึ๊บ มันก็จะแบบมาเฉียง อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ อันนี้ชัดเลย โอเคนะ เราต่อไปผมจะมาสอนเกี่ยวกับ เอาผสมกันนั่นเอง คือคุณอาจจะเอาแบบ background ใช่ไหม อันนี้เป็น background background คุณจะเอาสีฟ้า ปึ๊บ สีฟ้าละ นี่ครับ ถ้าคุณจะเอาผสมกันนี่ บวก ปึ๊บ คุณจะเอาแบบไหน แบบ ripple อันนี้เปิดตาก่อน ripple ripple ปึ๊บ เอาสีเขียวแล้วกัน โอเค นี่ครับ กดปึ้ม เขียว ปึ้ม ปึ้ม มันจะเป็นสีเขียว อาจจะมองไม่ชัด เอาสีแดงแล้วกัน ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ คืออันที่อยู่ด้านล่างอ่ะ มันจะเป็น background ส่วนผมไม่เอา ผม delete ปึ๊บ ผมจะเอา wave แล้วสร้าง wave ครับ นี่เราก็เลือก wave มาอยู่ด้านล่าง แล้ว wave คุมเลย wave ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย แบบนี้มันจะแบบนี้ไป เอาสองสีแล้วกัน ช้าๆ เอ้ย ไม่เอา เนี่ย น้ำเงิน ม่วง ม่วง ปึ๊บ นี่ Ripple Ripple เราตั้งไว้นะ แล้วก็กดปึ๊บ เห็นนะ มันก็จะสะท้อน อาจจะมองไม่ชัด โอเค เอาใหม่ สีเหลืองนั่น สีเหลืองอาจจะชัดหน่อย ปึ๊บ นี่นะ อันที่อยู่ด้านล่างอ่ะ มันคือ background ส่วนอันที่อยู่ด้านบนเนี่ย คืออันปัจจุบัน คือถ้าคุณไม่เอา Ripple คุณก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วกัน โอเค เอาแบบสีน้ำเงิน เอ้ย สีม่วงกัน สีม่วง นี่เวลาคุณกด โอ้ย มันซ้ำ สีม่วงซ้ำ เอาสีเหลือง แบบนานๆเลย นานๆ ปึ๊บ นี่ครับ ให้เป็นสีเหลือง ตามใจคุณชอบเลย คุณจะแต่งแบบ เอาแบบฟุ้งฟิ้ง แบบเอาเวฟ นี่ถ้าปิดตานะ ปิดตาแล้วมากด Apply ปุ๊บ หาย ปุ๊บ นี่มีแต่สีเหลือง แล้วคุณจะเปิดตาปุ๊บ มันจะเป็น background ให้คุณปุ๊บ นี่ คุณกดใช้ กดใช้ เบื่อเว็บ ไม่เอา ลบ ทิ้ง ไม่ชอบ กด Apply ก็จะเหลือประมาณนี้ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้มากมายนะฮะ แบบเอามาผสมกันอะไรเนี้ย โอเค ผมก็ ถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะ เพราะผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมาก โอเค ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย